สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับผมนอนค้างแรมที่หน้างานนะที่พัทยานะครับ ข้างเซ็นทรัล วันนี้นะจะมีผ่าไม้ อีกขอนหนึ่งนะครับ จะเป็นขอนนี้นะครับ ขอนนี้ถ้าผ่าออกมาได้เนี่ยก็จะอยู่ที่หน้า หนึ่งเมตรนะครับ ยาวห้าเมตรนะฮะได้ทั้งหมดหกแผ่น นะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ อุปกรณ์ ทำการจัดเตรียมไว้ครับเรียบร้อยฮะ ตัวนี้เป็น บาร์ยาวสี่สิบสองที่วางอยู่นี่นะครับ ครับ นี่ครับอุปกรณ์ หน้างานหลักๆก็จะมีประมาณนี้เลยครับ นี่ กระป๋องลิ่มนะแล้วก็ใส่พวกน็อตสกรู สว่านแบตนะครับ น็อต หัวปล่อยน้ำมัน นะครับ สามแปดสองครับไว้แต่งปีก โอเวอร์ชแลงไม้กวาด เสื้อผ้า ไม่ได้เตรียมมาครับ ซักไว้คงไม่แห้งครับไม่ <coughs> แดดแรงมากครับที่นี่ ตากแดดไว้สายๆก็แห้งครับ เคยเอามาใส่ ลืมเตรียมเสื้อผ้ามา อุปกรณ์ชุดนอนเครื่องเต็นท์ก็เรียบร้อยครับเตรียมมาพร้อม ก็นอนไปก่อนครับ เป็นงานผ่าไม้ใหญ่ครั้งแรกของผมนะฮะ โดยชินซอมิลลิ่งนะครับ แท่นผ่าที่ผมใช้เนี่ยครับบาร์มันยาวสุดหกสิบหกนิ้วนะครับถือว่ายาวสุดแล้วนะฮะ ส่วนงาน แปลแบบ ที่เราคุ้นตากันเลยที่ยืนบนหลัง ขอนไม้เนี่ยก็จะมีอีกทีมงานหนึ่งนะครับ พี่ป้อมนะฮะอาจารย์ป้อมนะครับเป็นคน ผ่าเครื่องเดียวนะฮะ ก็คือเดินบนหลังขอนไม้แล้วก็ผ่า ไปนะครับ ได้เยอะครับ แบ่งงานกันเป็นสองทีม นี้ทีมงานของพี่ป้อม ครับ ภาพรวมนะครับ ถ้าคำนวณจากระยะเวลาที่มาทำนี่ก็ วันศุกร์ วันศุกร์ครึ่งวัน ไม่ถึงสองวันครับ ประมาณหนึ่งวันหนึ่งวันนะฮะ วันศุกร์ วันศุกร์ไปครึ่งวัน แล้วก็ เสาร์อาทิตย์เขางดนะครับ งดใช้เสียง ก็จะมาเป็นวันจันทร์เมื่อวานนี้ ตีไปครึ่งวันนะครับ เต็มๆครึ่งวัน ก็เท่ากับหนึ่งวันนะครับ หนึ่งวัน ไม้ยางนาต้นนี้นะครับ ถ้าเรายืนวัดจากเส้นผ่าศูนย์กลางที่โคนนะครับ มันจะอยู่ประมาณสองเมตรห้าสิบเซนนะครับ อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เนี่ย มันหักโค่นลงมา มาดูแผลมันนะครับ นี่ฮะ มันเป็นสองซีกนะครับ มันมีกิ่งแยกออกมานะฮะ จากข้างล่างสุดนะครับ แล้วมันก็ กิ่งที่มันผุนะครับ มันก็ล้มมา นี่ นี่เป็นแผลที่มัน โดนพายุนะครับซัดล้มนะ ไม่ได้ถูกเลื่อยยนต์นะครับ แล้วมันก็ล้มไปฮะ วิ่งไปนู่นเลยครับ วิ่งไป เกือบเกือบถึงกำแพงนะครับ ซูมให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับที่ปลายกิ่งมันมาอยู่นี่เลยนะฮะ เห็นเจ้าหมาวิ่งเล่นนะฮะน่ะตรงนั้นเลยครับ ปลายกิ่งไปถึงตรงเจ้าหมาวิ่งเล่นนะฮะ ความยาวประมาณ ยี่สิบห้า เมตร ถึง สามสิบ เมตรเลยนะครับ ต้นนี้นะฮะ จากปลายเรือนยอดบนนะครับ แล้วก็ วิ่งลงมา ถึง แนวกิ่งนะครับ เอ่อ แนวลำต้นนะฮะ สุดโคนที่มันฉีก แล้วก็ล้มตกลงไปนะครับ นี่นะครับ นะครับ ทางเจ้าของที่นะครับก็เลยมีความประสงค์ว่า ไม่ปลอดภัยนะฮะ เมื่อฝั่งเนี้ยมันถูกดึงล้มฉีกลงมา อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันโน้มเข้าหานี่เลยครับ โครงสร้างบ้านเรือนสายไฟ นะครับ เสาแรงสูง นะครับ ก็เลยต้องลงนะครับ ไม่อย่างนั้นนี่โอกาสที่มันจะ โอกาสที่มันจะ ล้มไปทับ สิ่งปลูกสร้างนะครับ นี่นะฮะ ผมว่า เข้าไปลึกเลยนะครับขนาดฝั่งต้นที่ผมยืนอยู่เนี่ยที่มันล้มหงายไปเนี่ย มันยังไป ประมาณสามสิบเมตรอะสามสิบเมตรได้นะฮะ จากตรงที่จุดที่ผมยืนนะครับไปแนวกำแพงนี้แค่ประมาณสิบห้าเมตรเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับจากต้นนี้นะฮะ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมานะครับล้มลงไปเนี่ย มันไปหา อาคารฝั่งนี้เต็มๆเลยครับ ก็เลยต้องตัดออกไปนะฮะแล้วก็ถูก นำไปทำ อ่าอะไรอะ ทำเป็นพวกชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนต่างๆเกี่ยวกับงานไม้นะครับ ของทางเจ้าของเขานะฮะก็เลยถูกว่าจ้างนะครับให้ ช่างเฟอร์นิเจอร์ครับเข้ามาทำการวัดนะฮะ แล้วก็ตัดทอนออกเป็นท่อนๆนะครับมีห้าเมตรบ้างสี่เมตรสามเมตรแล้วแต่ นะครับก็เลย ได้งานจ็อบนี้มานะครับ เป็นการทำงานระหว่างสองทีมนะครับ ทีมผ่า กับอาจารย์ป้อมแล้วก็ผมนะครับเข้ามา ทำงานกัน นะครับ เฉพาะต้นยางนาอย่างเดียวนะฮะ ที่นี่ เสร็จไปแล้วหนึ่งขอนนะครับ ต่อไปก็จะขึ้น ขอนที่วางอยู่ข้างเทรลเลอร์นะ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำให้ให้กำลังใจกันนะครับ เช้านี้ครับที่พัทยานะฮะ ขอให้ทุกท่านนะครับ ทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็ ปลอดภัย จากภัยอันตราย และเหตุอุบัติเหตุ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ